ประกาศฉุกเฉินจากรัฐบาล เนื่องจากเกิดการแพร่เชื้อปริศนา ที่ทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการดังนี้ ระยะที่ 1 จะเริ่มมีตุ่มพุพองเกิดขึ้นที่หลังใบหูและบริเวณท้ายทอย ระยะที่ 2 จะใช้เวลาในการฟักตัวเชื้อ 1-2 สัปดาห์ โดยจะเริ่มมีผื่นขึ้นบริเวณแขน ระยะที่ 3 จะใช้เวลาในการฟักตัวเชื้อ 1 เดือน โดยจะเริ่มมีผื่นขึ้นตามบริเวณคอ แขน และใบหน้าอย่างชัดเจน หากผู้ใดพบบุคคลที่มีลักษณะดังนี้ ควรหลีกเลี่ยงห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาด เนื่องจากเป็นโรคที่ยังไม่มียารักษา และยังเป็นโรคที่เพิ่งถูกค้นพบ
เจ้านก กาเหว่าเอ๋ย ไข่ ไว้ให้ แม่กา ฟัก แม่ กา ก็หลงรักเอ๋ย คิด ว่าลูก ในอุทร คาบเอาข้าว มาเผื่อ ไปคาบเอาเหยื่อ มาป้อน ถนอมไว้ ในรังนอน เนย ซ่อนเหยื่อ มา ให้กิน
ประกาศฉุกเฉินจากรัฐบาล เนื่องจากเกิดการแพร่เชื้อปริศนา ที่ทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการดัง
มีอาถรรพ์ เป็นความฝันของคนคนหนึ่ง ด้วยใจหมายมั่นจึง เกิดอาถรรพ์ความฝันเกินจริง ในห้องมีหุ่น ท่านเจ้าคุณหุ่นเจ้าหญิง หุ่นชาวนานักดาบเหมือนจริง ปั้นทุกสิ่งลี้ลับยิ่งน่ากลัว ไม่มีชีวิต แต่เหมือนมีจิตวิญญาณ ปกป้องภัยพาน ประหารคนไม่ดี มันคือห้องหุ่น มีทั้งทารุณและความปราณี มีความรักความภักดี และมี การฆ่า แต่เธอ ไม่ตายจากฉัน สักวัน อาจเจอบนฟ้า รักเคียงไกล ไร้การเวลา จะมาประหาร กี่ปี ที่เดือนดาวหมุน ต้องคุ้น ด้วยความร้าวฉาน รักเราต้อง ทุกข์ทรมาน ฉันเธอเป็นคู่กรรม
พบผู้สูญหายในละแวกชุมชนและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จักเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน
พบผู้สูญหายในละแวกชุมชนและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก ทางการพบเป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ตัวคนเดียวทุกราย ทำให้การตามหาเป็นเรื่องที่ยากลำบาก และคาดว่ายังมีบุคคลที่สูญหายจำนวนมาก ที่ยังไม่เข้ามาแจ้งกับทางการ และต่อไปนี้ คือรายนามของบุคคลที่สูญหาย
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย